เราได้ลุ้นจนถึงคู่สุดท้ายอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับ เราจะได้พบกับนักมวยในคู่ต่อไป เดี๋ยวกลับมาครับ ten Fight ten Presented by จี เอส Battery ซีซั่นที่ สาม ครับ
คนไทยที่ใจอึดนะ push your hands up ในเคยพลังอึดนะลุกขึ้น stand up. How we do it, push it to the top. จิตวิญญาณนั้นสู้ก็เพราะแค่ในมัน
อึดสู้ให้สุดชีวิต จี เอส Battery แบตพลังอึด
ชีวิตคุณอร่อยแบบไหน อร่อยในตำนาน อร่อยในร้าน อร่อยในรถ อร่อยในใจเธอ ทุกรสชาติคือความอร่อยของชีวิต ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน มาม่าอร่อย
All New Click หนึ่งหกศูนย์ จ่าฝูงแห่งรถสปอร์ต automatic
จากฝูงใหม่ลองดิ
ขอสินเชื่อธนาคารเป็นเรื่องยาก ง่ายกว่าถ้าผ่านแอป Money Thunder แอปสินเชื่อที่เข้าใจคุณ
เคลียร์เมนเย็นสดชื่นเป็นคุณได้มากกว่า แล้วเชียร์สะใจกับแปดลายพิเศษ พาคุณลุ้นบินเชียร์แมตช์หยุดโลก พร้อมทัวร์ exclusive ที่อังกฤษและของรางวัลอีกเพียบ ง่ายๆ สแกน คิว อาร์ Code และกรอกรหัสหลังขวด ซื้อเลยที่ร้านชั้นนำและร้านติดดาว ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
คนไทยที่ใจอึดนะ push your hands up ในเคยพลังอึดนะลุกขึ้น stand up. How we do it, push it to the top. จิตวิญญาณนั้นสู้ก็เพราะแค่ในมัน
อึดสู้ให้สุดชีวิต จี เอส Battery แบตพลังอึด
ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส
ใช้แล้วติด ติดใจจริงๆ ซอส King Herb ดีจริง ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ขอสินเชื่อธนาคารเป็นเรื่องยาก ง่ายกว่าถ้าผ่านแอป Money Thunder แอปสินเชื่อที่เข้าใจคุณ
พฤหัสบดีนี้พบกับแนทอานิพร เจฟซาเตอร์ ดอกออก้านตอง และสองผู้ช่วย ติชากันติชา ปิงปองธงชัย
เจอกันล่าสุดเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานครับ
เมื่อวานหนูไปกรมบังคับคดี ไม่ได้อัปเดตข้อมูลโซเชียลอ่ะ
เคยเจอกันไหมครับ
ไม่ได้แค่เจอเลยค่ะ ไปที่บ้านเลย
อย่างเธอพาใครเข้าบ้านบ้าง
ไม่เคยไงไม่เคย
ก็เขาเคยไปอ่ะเจฟเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เขามีท่าเต้น signature ของเขาด้วยนะ
ยังไงยังไง
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
เนี่ยอยู่ดีก็เจ็บเอ็นร้อยหวาย
พี่กันถ้าหนูทายถูกพี่กันให้อะไรหนูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ในร้องข้ามกำแพง
ทำไมกาแฟนมจะแตกต่างจากที่เคยลองไม่ได้ Birdy Mac Rose ใหม่ รสชาติที่คุณต้องลอง กาแฟนม ไม่เติมน้ำตาล หวานพอดี อร่อย เข้มสะใจต้องลอง Birdy Max Rose ใหม่
คนไทยที่ใจอึดนะ push your hands up ในเคยพลังอึดนะลุกขึ้น stand up This is how we do it, push it to the top จึงมันยากนะสู้ก็เพราะแค่ในมัน
อึดสู้ให้สุดชีวิต จี เอส Battery แบตพลังอึด
คนรักไม้ยืนยันถ้าสีงานไม้ต้องเบเยอร์ซูพรี เบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก จะวิตามินซีหรือ บี สิบสอง ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์